สัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ครับ
พ่อหนองนะ
ค่ะ
สวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่
ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณพ่อเนาะ
ะ
ครับ
นะครับวันนี้ก็จะมาจุดธูป จุดเลขธูปขอปู่ท่านด้วย
ใช่
นะครับเพราะว่างวดก่อนนี่ถูกเลขธูปใช่ไหมพ่อ37
ใช่37งวดที่แล้ว
37เขามีคนถูกมาไหมครับพ่องวดก่อน
ก็ไม่เห็นมีใครโทรมาบอกนะ
อืมครับ
หรือจะมีคนถูกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
ครับครับผม
ถ้าเขาตัดนะถ้าตัดก็คงจะได้
ถ้าตัดก็จะได้37เลยใช่ไหมพ่อ
ใช่แต่นี้ มีแต่ว่าไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดนั่นน่ะ
โอ
ที่โทรมานั่น้น่ะ
ครับผมพากันซื้อแต่3ตัว
ใช่ซื้อแต่สามตัว
ครับพอดีบางทีว่าเลขธูปปู่เนี่ยก็ต้องตัดซื้อด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่ให้ตัดเล่นให้ตัดซื้อ
อืมครับครับผม วันนี้ก็จะมาจุดเลขธูปขอปู่นะครับเพราะว่า ในเลขธูปเนี่ยรู้สึกว่าจุดทีไรจะออกตลอดเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ จะเข้าอยู่บ่อยๆแหละ สองตัว
ครับ
ส่วนมากจะสองตัวนี่บ่อยมาก
ครับ
ถูก
คิดว่าถ้าคนตัดซื้อนี่น่าจะถูกตลอดเลยนะพ่อเนาะถูกทุกงวด
ใช่จะถูก
อืม
เกือบทุกงวดแหละ
ครับ
ถ้าจุดธูปปู่ที่ท่านประทานมาให้
ครับ อืมครับครับผมถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณพ่อจุดธูปขอปู่ไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาให้คุณพ่อเล่าความฝันให้ฟัง
ครับ
ว่าคุณพ่อนิมิตฝันเกี่ยวกับ
พญานาค
ครับถือว่าเป็นฝันที่ดีนะพ่อเนาะ
ดีมาก
ให้คุณพ่อจับเลขธูปจุดเสี่ยงโชคขอปู่ก่อนงวดนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้เคยจุดเลขธูปปู่แล้วออก3ตัวมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าที่ผ่านมานี่มา2ตัว
ครับ สาธุสัตตะพุตตาปริยนามะเกวัตะพุตตรมะเทวเตโยตัสมะกายโยกัมมรมะเทวติเอเชรุกรมะชาวตาพุตตเวตังอัจยากโรเตโยสังมัทธาอุปาเตวเตโยตังเอติยังภควาติ ครับ ด้วยอำนาจบุญบารมีของครูบาอาจารย์เนี่ยองค์ปู่องค์ย่านี่เนี่ย ขอสัมปติโยวตากุยนมะเสวติโยวตังด้วยอำนาจบารมีเทวติโยวตาปัตตรยนมะเสติอุปติโยวตังสัสสาโรกาติ ได้ขอพร ให้ท่านรูปอันนี้ขอให้ท่านเนรมิตให้ออก ในเลขธูปจะออกในนี้
ลมแรงมากเลย
โยตัง โยตังภควาโตนะโมโหตุอัจยะกรมะเสวติโยตัง
วันนี้จุดธูปนะคะท่านผู้ชม ธูปเข้าบ่อยมากนะคะสำหรับแนวทางที่นี่
ครับงวดก่อนก็ถูก 37นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ถูกนะครับ
แต่ว่าต้องตัด2ตัวด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับเห็นว่าถูกมาประมาณ 3-4 งวดซ้อนแล้วนะครับที่นี่นะครับเป็นเลขธูปถ้าไม่เข้าเลขฝันคุณพ่อก็จะมาเลขธูปทันทีเลยนะครับ FC คนที่ตามแนวทางน่าจะรู้ดีเนาะ เพราะว่าอยู่นี่นี่ปู่ให้เลขธูปนี่แม่นมากนะครับ
ค่ะแต่ว่าต้องตัดนะคะท่านผู้ชม
ก็คือต้องตัดถึง2ตัวนะครับ แอดมินก็พอเข้าใจอยู่บางคนอาจจะอยากได้3ตัวนะครับแต่ว่ามันก็กลายเป็นเลข2ตัวนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คือชุดต่องวดคุณพ่อให้มา59 56แล้วก็59ให้เลขมาเม็ดเดียวนะครับเกี่ยวกับฝันของคุณพ่อที่ ฝันไว้นี่ไม่ฝันไว้ต่องวดนะครับ แต่ว่าชุดนี้ก็คือคุณพ่อฝันดีแล้วนะครับหลังจากที่ปล่อยเลข56มานะครับ พ่อฝันยังไงนะพ่อเกี่ยวกับเลข56
56ก็ฝันว่าจอมปลวกนั่นแหละ มีจอมปลวกแล้วก็มีตัวปลวกมันขึ้นไปเยอะแยะ
อืม
เราก็พูดพึมพำพึมพำว่าโอ้ยจะไปไหน
ครับ
พูดพึมพำอยู่คนเดียวอยู่ก็ได้ยินเสียง
ครับ
มีแค่เสียงและปริศนาเสียงออกมาเป็นเสียงผู้ชาย
ครับ
เราก็อยากได้โชคลาภหรือว่าเราก็เลยบอกว่าอยากได้
ครับ
พอจะพูดอย่างนี้ปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดมาบอกว่า56นั่นแหละที่เขาพูดมาเสียงผู้ชายแต่ตัวตนไม่เห็นนะได้ยินแต่เสียง
ครับ
นี่แหละ
ประมาณว่าเขาจะมาให้โชคลาภ
ใช่เขาคิดว่าคงจะมาให้โชคลาภแหละ5 กับ6
อืม ครับ แล้วหลังจากนั้นคุณพ่อก็ฝันเกี่ยวกับพญานาค
ใช่นิมิตเห็นองค์พญานาค
ครับ
ขึ้นมา ลักษณะก็ต้องขึ้นมาจากบาดาลอยู่ข้างล่างแหละ
ครับ
พอเวลาจะขึ้นมามันก็เป็น เหมือนดินมันจะแยกแยกแล้วก็โผล่ขึ้นมา เป็นเสียนเป็นอะไรนะแต่ขึ้นมาโอ้ มันสว่างแล้วมันก็มีแต่แสงระยิบระยับไปหมด แล้วก็โอ้โห ในนิมิตเหมือนว่าโอ้โหถ้ามีบุญจริงๆจะได้เห็นแบบนี้ก็ว่าอย่างนั้นเนาะ
ครับ
แล้วก็กราบกราบแล้วก็ขอพรเหมือนท่านจะให้โชคให้ลาภนี่แหละ เหมือนท่านจะก้มเขียนกับ พื้นดินนี่แหละ ที่เลย เหมือนก็เรียกว่าเสดิร์ดน่ะตื่นก่อนน่ะ
ครับ
เลยไม่รู้ว่าเลขที่ท่านจะเขียนให้คือเลขอะไร
มาท่านจะเขียนเลขให้
ค่ะ
ใช่ตื่นก่อน
ครับ
เลยมาคิดว่าท่านจะมาให้กับ เลขธูปนี่หรอวะ หรือเปล่าให้กับธูป
ครับ
แต่เรานิมิตได้เห็นท่านมันก็ดีแล้วแหละ
ครับ หรือว่าท่านจะบอกเป็นนัยๆว่าให้มาจุดธูปขอท่านหรือเปล่าเนาะพ่อเนาะ
ใช่ นั่นเลยใช่
เพราะว่าเวลาจุดธูปทีไรท่านก็ให้2ตัวให้ถูกให้ถูกตลอดเนาะพ่อเนาะ
ใช่ให้ถูกตลอด
ในเลขธูปนะครับแต่ว่าต้องตัดซื้อเป็นเลข2ตัว
ใช่
ขนาดว่าเลขมันไม่ตรงขนาดไหนท่านยังพยายามทำให้มันนี่เนาะ
ทำให้มันตรงให้มันถูก
ทำให้มันตรงทำให้มันถูกนะครับอย่างงวดก่อนเนี่ย73มีเลข73ตัวสุดท้ายมันไม่เห็นเลขมันก็ออก73
ใช่ ใช่
37นะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
อีกตัวหนึ่งมันไม่ชัด
ครับปู่เลยให้แค่2ตัวก็ออก2ตัวจริงๆนะพ่อเนาะ
ใช่
ก็ถือว่าท่านก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าเคยถูกแต่2ตัวเลขธูปนี่เคยถูก3ตัวมาแล้วใช่ไหมพ่อ
เคยถูกสามตัว
อืม ครับ ก็คือที่มาที่ไปนี่ไม่ธรรมดาเลยสถานที่ตรงนี้นะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ เมื่อก่อนคุณพ่อก็เคยมาขอถูกจนนับหลงนะพ่อเนาะ
สถานที่ โอ้นับ ไม่ถูกไอ้ที่ว่าถูกนะ
ครับ
ถูกเยอะมากถูกบ่อยมาก
ถูกจนนับหลงเงี้ยป่ะพ่อ
ใช่
ถูกแต่สองตัวอย่างงี้ใช่ไหมครับ
สองตัว
อืม
ส่วนมากสองตัว
ครับบนล่างเคยมีไหมพ่อ
ถูกบนล่างก็เคยถูก
ครับ
ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างก็ถูก
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นภูมิที่ดีสถานที่ที่ดีเนาะ
ใช่
ก็คือมีองค์ปู่องค์ย่าท่านอยู่นะครับ
ท่านอยู่ใช่ เพราะท่านอยู่ตรงนี้ท่านอยู่ตรงนี้เลยแหละ
ครับ
ท่านไม่ได้ไปไหนถึงเวลาท่านก็ขึ้นมาถึงเวลาท่านก็ลงไป
ครับ ครับ
ภูมิสถานที่ตรงนี้
ครับ ก็คือเป็นเขตขอมนะพ่อเนาะแถวนี้
ใช่ของ ท่านบอกว่าเป็นของโรมัน
ครับ
ยุคหินยุคของโรมัน ยุคกึ่งลิงกึ่งมนุษย์กึ่งที่จะมาเป็นมนุษย์น่ะยังเป็นลิงอยู่
ครับ
กึ่งศตวรรษนั้น
ครับครับผม ก็คือนานแล้วนะพ่อเนาะ
นานเป็นโอ้หลายพันปี
ครับ ก็คือท่านสื่อมาว่าอย่างงั้นเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ครับ เมื่อก่อนชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาพากันมาขอเลขกันเต็มเลยใช่ไหมพ่อเนาะ
โอ้ยเต็มไปหมด
ไม่รู้จากใครแต่ว่าเขาแห่มาเต็ม
โอ้ยเต็มไปหมดเลยแหละทั้งกลางวันทั้งกลางคืน มาขอกันเต็มคนได้ก็ได้คนที่มาไม่ดีก็วิ่ง วิ่ง วิ่งออกไปจน <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงแหละ
ครับ ก็คือบางคนเข้ามาขอเองบางคนก็ให้พ่อขอให้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม ครับ ก็คือในลักษณะที่คุณพ่อมาขอเมื่อก่อนที่มันถูกเยอะๆเนี่ยขอเป็นเลขขันน้ำมนต์ใช่ไหมพ่อ
ใช่ขันน้ำมนต์ ทำเป็นน้ำมนต์น้ำมนต์ออกตัวไหนเขาก็ซื้อตัวนั้น
อืม ครับครับผม อืมก็ถือว่าภูมิสถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ใช่
ก็ถึงที่ได้สร้างหลังคาสร้างห้องน้ำให้กับปู่ก็คือมาจากโชคลาภส่วนหนึ่ง
ใช่
เป็นมาจากโชคลาภล้วนๆเลยนะพ่อเนาะ <chuckles>
ใช่เท่ากับโชคลาภล้วนๆนั่นเลย
อืม ครับ
ก็เราก็มาแปลกอยู่อย่างเดียวแค่นั้นแหละแปลกว่าอยู่ๆภาษาที่เราพูดไม่ได้เราพูดได้นี่แหละมาแปลกแค่ตรงนี้แหละอย่างอื่นก็มันธรรมดาก็ไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นนะ
ครับครับผม แล้วที่คุณพ่อนิมิตฝันเกี่ยวกับปู่ส่วนตัวคุณพ่อคิดว่าน่าจะปู่ท่านจะให้มาขอในเลขธูปอย่างงี้คิดเหมือนกันไหมพ่อ
ใช่คิดแบบนี้แหละถ้าไม่งั้นคงยังไม่ตื่น
ครับ
แต่ได้เห็นท่านแล้วแหละ
เหมือนท่านกำลังจะบอกอะไรสักอย่าง
ในนิมิต ใช่โผล่ขึ้นมา สวยงามมากเลยระวิบระวับไปหมดแสงสว่างจ้าไปหมดบริเวณที่ท่านขึ้นนะ
ครับ
มันเป็นแสงอย่างเดียวแสงไม่รู้ ขึ้น
เป็นแสงสีทองงี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่แบบนั้นแหละ แสงสว่าง
ครับ
เวลาท่านจะก้มเขียนแล้วกลับกลายเป็นตื่นก่อนตกใจตื่นก็เลยไม่รู้เลขว่าท่านจะเขียนเลขตัวไหนให้
ครับ
นี่เราก็มานั่งพิจารณาท่านจะมาให้ ที่รูปนี้แหละเขาว่าอย่างนี้
ครับ ก็คือในแต่ละงวดแต่ละรอบที่คุณพ่อฝันเห็นปู่ท่านเนี่ยท่านจะ เนรมิตมาในแต่ละแบบไม่เหมือนกันก็คือจะให้คุณพ่อฝันไม่เหมือนกัน
ไม่ ใช่ไม่เหมือนกัน
ครับ
เนี่ย
แต่ว่าก็ดีนะพ่อเพราะว่านานๆพ่อจะฝันเห็นเลขเป็นตัวเนาะอย่างที่ปู่ท่านมาบอกต่องวดนะ65นะพ่อ
ใช่ ใช่อันนั้นมีเสียงพูด
อืม ครับ แล้วนอกจากนั้นได้มีปู่ท่านได้มาบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพ่อ
ไม่มีนะ ไม่ได้นิมิต
ครับ อืม ก็คือสั้นๆเลยก็คือเห็นปู่ท่านมา
ใช่
นะครับ
เห็นดินมันแยกออกมาแล้วก็ ขึ้นมาเลยแสงมาก่อนแสงสว่างไปหมด
ครับ
แล้วก็ องค์พญานาคมันก็ขึ้นมา
อืม ครับครับผมเหมือนกับ ปู่ท่านมาปรากฏให้เห็นก็เหมือนกับจะมีเรื่องดีอย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ ถ้าขึ้นมาให้เห็นก็จะได้แต่สิ่งดีแหละจะได้ในสิ่งที่หวังนี่แหละ
ครับ
ถ้าเห็น
อืมครับครับผมไม่แน่เลขธูปงวดนี้อาจจะมา3ตัวเหมือนที่ท่านผู้ชมคาดหวังเอาไว้ก็ได้เนาะ
ใช่
อืมครับผม92มาแล้ว นะครับ
ตัวสุดท้ายเหมือนไม่ชัด นะคะ
อืมตัวสุดท้ายเดี๋ยวดูก่อนไม่ใช่ปู่จะให้แค่2ตัวอีกว่างวดนี้
อืม
ครับ
โสตังปฏิโยแหละ
ครับ มันก็จริงๆนะครับผมเหมือนมันเป็นเลข8ปู่ตัดให้มันเป็นเลข3มันก็ออก36อย่างเงี้ยครับ
92 อ๋อ จ้า
เหมือนปู่จงใจจะให้เห็นเป็นเลข3มันก็ออก36จริงๆ
อืม
อีกาบอกออกออกครับ
ใช่ ลองบอกแล้ว
เป็นเลข3แล้วมันก็ออก36นี่ครับ
ค่ะ
อ่า
86อย่างงี้เนาะปู่ให้เห็นเป็นเลข3ก็ออก36แล้วก็งวดก่อนนี่37ตัวสุดท้ายมองไม่ชัดก็เลยออก37
ใช่
อันนี้เหมือนจะเป็นเลขสี่เนาะตัวสุดท้าย
2 เออ ก็คือคนที่เคยตามเลขคุณพ่อเนี่ยจะรู้เลยว่าเลขธูปของปู่นี่แม่นมากเลย นะครับ แอดมินกับคุณพ่อเนี่ยจะมาจุดขอปู่ตลอดโค้งสุดท้ายนะครับ
ใช่ไหมเลขสี่เนาะ
ขอตามตัวตรงๆนะปู่เด้องวดนี้
คล้ายๆเลขสี่ ขอให้มาสี่สามตัวเด้อค่ะวันนี้
งวดนี้ปู่ให้ตรงๆเลยไม่มีปริศนา
ใช่ ไม่เป็นปริศนา
ชัดเจนเลย
924
อ๋อ
924อย่าลืมตัดซื้อนะครับท่านผู้ชมเนาะ92 62ด้วยกลับหัวกันไว้ด้วยนะครับ
สีปตุโร
ผมว่าอยู่บนหรืออยู่ล่างก็
สีปตุโรเตยะอสการโรเตยะสัตตะ ปัฏฐังปุเรโตยาตัง กัตตรยนามาสีอิทธิโยตาโยตะขับขังกุมารเทวติ เป็นแม่ ใช่เป็นแม่ปรายนามาเกียติโตยา แม่เสียตไปโยกับโรเกียนตรากติ เยียบตะกายเตียนปริเมเจยยวนตระระโอมใจโจตสราเปียประกายโจตะปสี
เลขธูป924 นะคะ
ใช่
ความฝัน56 59
ใช่อยู่ข้างบนนะแต่ไม่หอเปียงมาอยู่หอเปียงขึ้นไปอีก
อยู่บน ออก429นี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมครับครับผม
หอเวียงขึ้นอีก
นะครับ
ขึ้นไปอย่างนี้
ครับ
429
เดี๋ยวแอดมินเขียนไว้429เนาะพ่อเนาะแต่ว่าเลขธูปจริงๆ924แต่ส่วนใหญ่เขาจะนับจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่ ก็ท่านว่าให้ขึ้นไปอย่างนี้
อ๋อท่านชี้นิ้วขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
426 ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
กันไว้ตัวหนึ่ง426นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปตัด 2 ตัวด้วยนะคะท่านผู้ชม
สวยงาม อืม
42 49 29
ครับก็คือมีเลข ของคุณพ่อที่ให้ไว้ต่องวดที่ปู่ท่านมาบอก56แล้วก็เลขธูป429แค่นั้น
ใช่แค่นั้น
นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีตัวกลับหัวของปู่ท่านกันเอาไว้นะครับ
สวยอยู่นะคะ 29 42 เนาะ
ถ้าตัดเป็น2ตัวจะเป็นคู่ไหนได้พ่อปู่ท่านได้บอกไหมครับหรือว่าบอกแค่บน
ท่านก็บอกว่าไล่ขึ้นไปเป็นกัตตรมะท่านบอกว่ากัตตรมะมาเทวเตเอเตโยสังคัตตนะมะขาวโตราครติ มัตตรมะเทวตัง ถ้าจะบอกว่า โอ้มันเป็น ใช่ มันจะเป็นนี่แหละ มันจะเป็นแบบที่พูดนี่แหละท่านก็จะเน้นแบบนั้นเลย
ครับ
ท่านเหมือนว่าจะไม่ต้องเสียอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ไล่จากล่างขึ้นไปบน
ไล่จากท่านก็ยังบอกอย่างนี้ไล่จากล่างขึ้นไปข้างบน
ครับ
ก็429
ครับครับผม
อยู่ข้างบนท่านไม่ได้ว่าแต่ท่านบอกว่าอยู่ข้างบน
เนาะ ครับ หรือว่าใครอยากจะเอาลองไปเสี่ยงต่างประเทศดูก็ได้
ใช่
นะครับเพราะว่าเลขคุณพ่อเนี่ยออกบ่อยไหมพ่อต่างประเทศ
ก็บ่อยเหมือนกันนะ
ครับ
พอออกมานี่ส่วนมากก็จะสังเกตดูก็จะไปเหมือนกันเลยจะไปต่างประเทศนะ
ครับครับผม ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่ดูนะครับ คุณพ่อมีเลขที่ชอบส่วนตัวอยากจะเพิ่มไหมครับพ่อหรือว่าเอาแค่เลขธูปปู่ครับพ่อ
เดียว เอเตปุโรเตยะวัตตังถ้าจะบอกว่ามีไหม ก็ไม่มีไม่เอาเอาแค่นี้
ครับ
เอาให้ได้แค่นี้ แค่นี้ก็เหมือนเขาเรียกว่าแค่นี้ก็เหมือนว่าได้แล้วแหละ
ครับ
แต่จะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่บุญบารมีนะ
ครับ
ท่านบอกขนาดนี้แหละ
ครับ
ได้แล้วแหละ
อยู่ที่บุญ
ท่านบอกว่าได้แล้วล่ะอย่างนี้
ครับ ครับผม ไปเดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมไปสรุปตัวเลขเนาะเลขก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะพ่อเนาะ
ใช่มันเห็นชัด
4 429ที่ปู่ท่านบอกให้ซื้อปู่ท่านทำอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่
429 426
ไล่ขึ้นไปข้างบน
ครับทุกครั้งปู่ท่านจะบอกงี้ตลอดเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ถ้าจะถ้านี่ลงมาอย่างนี้ท่านก็จะพูดเดี๋ยวนี้ ท่านก็จะไล่ให้ขึ้นไปข้างบน
ครับแล้วก็ มองในอีกแง่หนึ่งก็คือเลขจะออกบนด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่ข้างบนเลยยังไงก็มาข้างบนใช่
อืม ครับครับผม
เพราะท่านไม่ให้ลงล่างท่านให้ขึ้นไปข้างบน
อะยังไง ครับครับผม ครับขอบคุณยังไงก็ขอขอบคุณพ่อหนองมากๆนะครับ
คร
ค่ะขอบคุ
ขอบคุณคร
ับ
ณค่
ับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วเลขธูป429ลบความฝัน56ตัดด้วยนะคะเลขธูปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ